ประเด็นดังวันนี้นะคะกับคำถามที่หลายคนสงสัยว่านี่เป็นเกมการเมืองหรือเปล่ากับกรณีของบิ๊กแป๊ะที่ถอดใจไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมแล้ว ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีหลายคนออกมาวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรอาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐด้วยหรือไม่ที่สำคัญตอนนี้มีข่าวแว่วๆออกมาแล้วนะคะว่าพรรคนั้นดูเหมือนจะไม่สนับสนุนบิ๊กแป๊ะให้ลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ของผู้ว่ากทม ทำให้หลายคนนั้นจับตาไปที่บิ๊กป้อมนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าจะให้คำตอบเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านขาเรื่องพลตำรวจเอกจักรทิพย์ถอนตัวจากผู้ว่ากทมนะคะตรงนี้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐจะส่งใครอีกไหมคะหรือว่าท่านจักรทิพย์ได้พูดคุยกับท่านไหมคะในฐานะที่เป็น
ยังไม่รู้ยัง ยังยังยัง
เป็นพี่ที่สนิทอะไรเงี้ย
ยังยังไม่คุยเลย
คือแปลว่าการที่ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ถอนตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปรึกษาท่านใช่ไหมคะ
ยังยัง
ต้องต้องคุยกับท่านจักรทิพย์ไหมคะ
นักข่าวพยายามที่จะไปถามคำถามจากบิ๊กป้อมนะคะทันทีที่ท่านลงรถมาก็ยิงคำถามเลยค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่นักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลพยายามที่จะถามประเด็นนี้กับบิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระหว่างที่ท่านเดินทางเข้าตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทยปรากฏว่าคำตอบที่ได้มีอยู่สองคำค่ะคำแรกคือคำว่ายังยัง ส่วนคำที่สองคือคำว่ายังไม่ได้คุย ทีนี้หลังการประชุมบิ๊กป้อมก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเลยส่วนความสัมพันธ์ส่วนตัวนั้นบิ๊กป้อมย้ำนะคะว่าก็เหมือนเดิมเพราะรู้จักกันมานานแล้ว นักข่าวถามต่อนะคะว่าตกใจไหมจะโทรศัพท์หาบิ๊กแป๊ะเพื่อขอทราบเหตุผลหรือไม่ปรากฏบิ๊กป้อมตอบว่าไม่ตกใจและผมไม่โทรเดี๋ยวเขาก็มาคุยกับผมเองส่วนจะไปสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินหรือไม่นั้นก็ยังไม่รู้เพราะทางพรรคจะไม่ส่งใครลงสมัครไปฟังเสียงของบิ๊กป้อมค่ะ
ก็รู้จักกันยานานแล้วเนี่ย
แล้วท่านคิดจะโทรถามไหมว่าว่าทำไมตัดสินใจ
ไม่โทรไม่โทรเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาคุยกับผมเองอ่ะ
แล้วแล้วจริงไหมคะที่บอกว่าเราจะสนับสนุนคนอื่นนะคะ
ผมไม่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 เห็นผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้
สนับสนุนท่านอัศวินค่ะ
ผมผมยังไม่รู้มันยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คิดเลยว่าจะสนับสนุนใครเพราะว่าพรรคไม่ไม่ส่งไม่ส่งคนอยู่แล้ว
ตกใจไหมคะกับการที่บอกว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้ว
ใคร
คุณจักรทิพย์
ใครจะตกใจ
ท่านนะคะท่านตกใจไหม
มันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาผมจะมาถามผมตกใจเรื่องอะไร
ตอนนี้บิ๊กแป๊ะเองก็ยังเงียบๆนะคะยังไม่มีกระแสข่าวอะไรเพิ่มเติมออกมาแล้วก็ยังไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้แต่อย่างใดทีมข่าวของเราลงไปตรวจสอบในเพจจักรทิพย์คนทำงานค่ะก็พบว่าทางเพจนั้นมีการลงทั้งคลิปทั้งภาพของบิ๊กแป๊ะที่ท่านลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องชาวกทมเพื่อรับฟังปัญหาแล้วท่านก็ไปแนะนำตัวอย่างต่อเนื่องนะคะมีชาวโซเชียลจำนวนไม่น้อยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์ท่านนะคะแล้วก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงที่ท่านตัดสินใจประกาศออกไปว่าจะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมแล้ว บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าการที่ท่านไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งท่านเลือกประชาชนหรือท่านเลือกนักการเมืองครับ ส่วนเบื้องหลังการถอนตัวของพลตำรวจเอกจักรทิพย์นะคะว่ากันว่าสสของพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครสสบางคนระแคะระคายเรื่องนี้มาราวๆสองสัปดาห์แล้วค่ะแล้วก็คาดว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้แจ้งพลเอกประวิตรแล้วด้วยเนื่องจากว่าปกติแล้วทั้งสองท่านเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยหารืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะ คราวนี้ก็มีรายงานว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วบิ๊กป้อมเนี่ยมีการเรียกทั้งพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินผู้ว่ากทมคนปัจจุบันมาทำความเข้าใจแล้วก็บอกต่อหน้าทั้งสองฝ่ายเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ลงสมัครแต่ปรากฏว่าท่าทีของพลตำรวจเอกอัศวินนั้นบอกว่ายังคงต้องการที่จะลงสมัครอยู่ เหตุการณ์แบบนี้ก็เลยสร้างความหนักใจให้กับบิ๊กแป๊ะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดลงสมัครทั้งคู่จะไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินก็เป็นรุ่นพี่ของบิ๊กแป๊ะด้วยนะคะแล้วก็บอกว่านี่จะเป็นการตัดคะแนนเสียงกันเองหรือเปล่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บิ๊กแป๊ะตัดสินใจถอนตัว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรก็เคยเรียกสสกทมของพรรคมาพูดคุยกันเรื่องนี้เพื่อให้การสนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วก็ตาม ส่วนเรื่องการถอนตัวจากการลงสมัครผู้ว่ากทมของบิ๊กแป๊ะถือว่าเป็นการตัดคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยหรือไม่มุมมองเรื่องนี้คุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีมตินะคะว่าจะส่งใครลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมมีแต่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์คนเดียวซึ่งก็ลงในนามส่วนตัวไม่ได้สังกัดพรรคนะคะฉะนั้นการที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมจะมีผลต่อใครบ้างก็ยังไม่รู้ซึ่งยังไม่มีผลกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเรายังไม่มีผู้สมัครเมื่อถามต่อว่าสรุปแล้วพรรคเพื่อไทยจะไม่ส่งผู้สมัครลงชิงผู้ว่ากทมใช่หรือไม่คุณสุทินบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะไม่รู้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ ในส่วนมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เขามองประเด็นกระแสข่าวบิ๊กแป๊ะว่าอย่างไรบ้างนะคะจะเกิดกระแสความขัดแย้งประเด็นเรื่องของการวางตัวผู้สมัครจะเกิดกระแสความขัดแย้งว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่วันนี้อาจารย์สติธรจากสถาบันพระปกเกล้าบอกค่ะบอกว่าจริงๆเราคงต้องรอคำยืนยันจากเจ้าตัวหรือจากผู้ใหญ่ภายในพรรคพลังประชารัฐก่อนเพราะว่าสนามเลือกตั้งกทมนั้นถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งที่สำคัญมากค่ะ ดร.สติธร ธนานิติโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า มองว่าตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือว่าข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไรจนกว่าจะมีคำยืนยันมาจากเจ้าตัวคือคำยืนยันจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์อย่างเป็นทางการก่อนรวมไปถึงคำยืนยันจากพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคว่าท่านจะส่งใครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมหรือไม่เพราะอาจารย์มองว่าทุกอย่างนั้นสามารถเกิดขึ้นได้และยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากสนามการเลือกตั้งกทมถือเป็นสนามเลือกตั้งที่สำคัญที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนก่อนว่าใครจะเป็นผู้เหมาะสมที่จะลงเลือกตั้งไปฟังเสียงของอาจารย์สติธรกันค่ะ
เนี่ยคือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยที่ที่ท่านยังไม่พูดอะไรเนี่ยยังยังไม่ตอบอะไรที่ชัดเจนเนี่ยก็คือเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับคือในการจัดทัพลงสนามผู้ว่ากทมเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งแค่ผู้ว่าอย่างเดียวมันยังมีสกอีก ใช่ไหมครับมีสกอีกแล้วแล้วตามข่าวเนี่ยก็คือทั้งทีมท่านอัศวินท่านจักรทิพย์เองก็มีคนที่ประสงค์จะลงสก นะครับในในนามในนามเอาเป็นคำว่าเป็นขั้วการเมืองฝั่งฝั่งฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ อยู่ทั้งทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ท่านก็มีความพยายามในการทำงานเชิงพื้นที่กันด้วยทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจะลงตัวได้นะครับคือไม่ใช่เฉพาะตำแหน่งว่าผู้ว่า จะเป็นใครท่านใดท่านหนึ่ง ตรงสกจะจัดทัพกันยังไง ใช่ไหมครับจะต้องต่อรองกันถึงขั้นว่าผู้ว่าทีมหนึ่งสกอีกทีมหนึ่งไหมอะไรแบบนี้เพื่อให้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งคู่อะไรแบบนี้นะครับมันมันมันเป็นเรื่องที่ยังมีหลายเรื่องที่ต้องถก เถียงพูดคุยกันภายในเยอะเลย
ส่วนอาจารย์สติธรบอกว่าถ้าเกิดจะมองว่าใครมีภาษีดีกว่าใครในการลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมตอนนี้ถ้าถามส่วนตัวอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นฝั่งของพลตำรวจเอกจักรทิพย์นะคะเพราะว่ามีความสดใหม่กว่ารวมไปถึงในช่วงปลายของการเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ถูกกล่าวถึงอยู่บ่อยๆแล้วท่านก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินที่ทำหน้าที่ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันท่านก็มีผลงานให้ประชาชนเห็นบ้างแล้วแต่ประชาชนนั้นอาจจะอยากลองดูคนอื่นๆที่ยังไม่เคยรับหน้าที่ตรงนี้มาบ้าง และก็อยากจะเห็นว่าคนอื่นๆนั้นอาจจะทำอะไรให้กับกรุงเทพมหานครได้มากกว่าสดใหม่กว่า ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาครั้งนี้จะเป็นข่าวลวงที่ออกมาเพื่อเช็คกระแสหรือไม่นั้นอาจารย์มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าการที่มีข่าวออกมาในลักษณะนี้อาจจะเป็นการกดดันผู้ใหญ่ได้ส่วนหนึ่งจะได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้นะคะหรือตัดสินใจได้ว่าจะส่งใครลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะ